สวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคน วันศุกร์ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดทั้งวันนะคะ วันนี้รักจังก็จะทานข้าวเช้าบนรถอย่างมีความสุขเช่น เช่นกันค่ะทุกคน ทานอะไรเอ่ยมื้อนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ มีไข่ต้มค่ะ แกะไข่ต้มก่อนนะคะ แล้วก็อาหารหลัก <laughs> อาหารหลักเลยทีเดียวเชียว ตรงนี้ก็คือข้าวปลาผัดพริกสดค่ะทุกคน เป็นอาหารแกะแกะแกะแบบไหน แกะแบบนี้เลย แกะเปิดกล่องเลย ทานข้าวเช้าบนรถ ในเวลา ที่กำลังเดินทางไปงานแสดงสินค้าค่ะทุกคน ส่วนใหญ่นะคะก็จะต้องใช้เวลาบนรถนี่แหละค่ะ ทานข้าว ทานที่บ้านก็ยังไม่ได้เวลาทาน เพราะว่าที่บ้านเราต้องทานกาแฟ นะคะ แล้วก็ยังไม่หิวค่ะทุกคน <laughs> ข้าวเช้าก็จะต้องสายหน่อย ก็เลยจะต้องมาทานบนรถค่ะ ถ้าไม่ทานบนรถไปทานที่งานก็จะไม่ค่อยมีเวลาทาน ดังนั้นเวลาที่ว่างอยู่บนรถ เราจะนั่งหลับไปเฉยๆไม่ได้นะคะ เราต้องทำอะไรที่ ได้ประโยชน์ในการเดินทาง นี่ค่ะ ก็คือทานข้าวไปด้วยค่ะ ปอกไข่ต้มก่อนนะคะทุกคน ไข่ต้มเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ต่อร่างกายของเรานะคะ เราควรจะทานไข่วันอย่างน้อยวันละหนึ่งฟองค่ะทุกคน ถ้า ถ้าได้มีเวลาทำนะคะ ไม่ได้ยากเลยเนาะ ไข่ต้ม <laughs> ต้มไข่ อันนี้คือเดี๋ยวนี้มีสมัยก่อนเราก็คิดว่า เอ๊ะ มีที่ไหนไข่ต้มเขาทำขายสุดท้ายนะคะ ก็เจอในเซเว่นค่ะทุกคน เขาก็ทำขายให้เรา ได้ เขาเรียกว่าบริการเนาะ เราอยากจะทานอะไรนะคะ มีหมดค่ะทุกคน อยากทานอะไรเช้าๆไป อ่า ไป เขาเรียกว่าไปหาไปมองหาเลยค่ะ มีอาหาร สำเร็จรูปให้เราได้เลือกทานนะคะ มีหลากหลายเมนูด้วย ก็ได้อุดหนุน เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ใช้บริการเป็นประจำค่ะทุกคน เพราะมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายเนาะ ไม่มีเวลาต้องมานั่งทำกับข้าว หรือเราจะไปซื้อข้าวแกง บางทีข้าวแกงก็ เมนูที่ทำก็ไม่ บางทีก็ไม่ ไม่ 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 ไม่เป็นเมนูที่เราชอบเนาะ อย่างใน ในเซเว่น <laughs> เราก็จะเจอเมนูที่เราชอบแล้วก็โปรดปรานนั่นก็คือเมนูปลา น้าจังจะชอบทานปลากับหมูสองเมนูนะคะ จะไม่ทานเมนูไก่ เพราะว่าเป็นคนเลี้ยงไก่ก็จะไม่กินไก่ <laughs> ดังนั้นก็เนี่ยค่ะ เมนูที่ต้องทานเป็นประจำก็คือเมนูปลา วันนี้ก็เป็นปลา ผัดพริกสดค่ะทุกคน ทานกับไข่ต้มนะคะ นี่ใส่ไข่ต้มไปด้วย งามงามงาม อืม วันนี้อยู่บนทางด่วนนะคะ ทางด่วนที่ ไม่เคยเป็นทางด่วน <laughs> ค่อยๆ ทางด่วนที่ค่อยๆไปค่ะ อืม ทานข้าวกับรักจังนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทานด้วยกันนะคะ